ปลาส้ม
ปลาส้มปลา ปลาตัวสีส้ม
ใช่ <laughs> ปลาเปรี้ยวปลาเปรี้ยวปลาเปรี้ยว
มาดูพี่ชัยทำอะไร ก็แก๊กๆอยู่นี่
ก็ สวัสดีช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศ ในค่ำคืน แล้วเรา
ก็จัด
ก็จะมี
พื้นที่นะคะ เมื่อเช้านี่ก็เคลียร์โล่งแล้วนะคะ แต่พ่อใหญ่ปากแปรนะคะ มาทำรกอีกนะคะ พ่อใหญ่ปากแปร
พี่ชายเนาะก็ได้
เจ้ามาเฮ็ดฮกเนี่ย เจ้าเฮ็ดฮกให้มื้อเช้านี่แอดชัยเราเคลียร์แล้วนี่ เจ้ามาเฮ็ดฮกไหมเนี่ย
ที่นอนนานะครับวันนี้นะครับ
เมื่อเช้าก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พ่อใหญ่ปากแปรมาทำเกะกะอีกนะคะ
ไม่กวาดข้าวมาข้าวอยู่เสร็จแล้ว โอ้คุณขโมยมากวาดข้าวมาข้าวไปด้วย ไปแล้วไง อืม ผมว่าตัวใหม่ นอนหรอบ่
บ่ล่ะ
เคยนอนบ่ มาหอดเที่ยงละมุดปุลุงปุลุงปุลุงเพื่อ มุดไว้มุดว่าเถอะ
เงินไม่ยังก็ว่า
มันมามันมากวาด
โอ้ครับ
อืม
อาบน้ำมาไปเลยอย่างนอนในห้องไหน
บ่เคยนอนบ่
ไปกินยามาเมื่อกี้
โอ้ย
เมื่อได้กินยาแก้ไขมาหมดแล้ว
ปวด
ติ๊กซี่หมดแล้ว
ป่วยง่ายป่วยไหวป่วยว่า
กันไว้แน่นะหัวหน้าเอ้ย
อืม
ฝนลงเม็ดอะไรเนี่ย
ฮะ
ฝนลงเม็ด
บ่ตก เพราะว่ามันบ่ตกมันแห้งไปนี่
ลมแห้ง
คันลมแห้งมันบ่ค่อยตก
ลมแห้งมาตกเหรอ ลมแห้งอยู่มาตกเหรอ
ลมแห้งมันตกดอกฝน
อันนี้ก็มานั่งทายกันอยู่นี่แหละ
ฮะ
เศร้ากวดแรงกวด
เจ้านั่นล่ะ
ค่อยบอก
เออ
เอาโอ้ข่อยบ่รู้
เศร้าค่อยกวาดหมดแล้วบ่มีฮอตน็อต
ข่อยบ่รู้ตัวเด้นี่ข่อยบ่รู้ตัวเด้นี่
บ่
เออ
คือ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 เจ้ามันใส่ข่อยนี่ล่ะ ข่อยว่าอยู่ที่นี่
ข่อยกระบอกละข่อยเจ้าเห็นข่อยเป็นคนจังซั่นจิเดี๋ยวนี้
เออ เออ ข่อยว่าข่อยกวาดหมดแล้วได้ทีแรกแม่
โอ้ ข่อยยังสิมามาแกล้งมากวนผู้อื่นเดี๋ยวนี้นะโอ้
แม่นบ่
อ่า
บ่เคยเทื่อเด้อ
ข่อยโทรไปถาม เอฟ ซี เบิ่งกัน
ความจริงความจริง เอฟ ซี
ข่อยบ่เคย นั่นเทื่อเด้อ
ค่อยว่าค่อยเฮ็ดหมดแล้วนะมือสองนี่วะ
เจ้านี่เนาะเจ้าอันข่อยข่อยขึ้นพ่อแล้วมื้อเช้านี่มื้อเช้านี่ออกมากินกาแฟข่อยขึ้นพ่อแม่นบ่ยังใช่เอากาแฟข่อยไปอีหลี
อืม บ่
โอ้
เอ้าค่อยเอาตอนไหนค่อยคือบ่จือบ่ได้วะ
โอ้ยเด็ดใส่ถุงปั๊บไปเลยว่าซั่นนะ
บ่
เฮาก็นึกว่าเพิ่นเฮ็ดเหรียญว่ะ
อ๋อ
เอาไปอีหลีได้แกะกล่องใหม่อย่าหยุด
ค่อยค่อยค่อยแก้แล้วค่อยแก้แล้วเจ้าประท่านแล้วล่ะรถไฟฟ้าขึ้นจอนะครับ
หยุด
แล้วก็รถฟอร์จูเนอร์อุ้ยจอดสปอตไลท์นี่แหละว่าจะส่องตรงนี้แหละสปอตไลท์ตัวเล็กเนี่ยนี่ไง มันจะติดมุมนี้แล้วก็โซลาร์เซลล์อยู่ข้างบน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำนะก็มีส่องเข้าหารถอย่างนี้ได้
มีกล้องวงจรปิดนำเด้อ
เล็กๆเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างหัวมาสิโทษข่อยอีก
สิ้นเดือนก่อน สงสัยเขาต้องติดอีดีแหละจอดก่อน
รถยางหัวมาสิโทษข่อยอีกอะ
โอ้ยโทรอยู่และล่ะเฮียนเจ้าอยู่ไกลเฮียนลูกเฮียนข่อยข่อยก็โทรเจ้าทันตัวเรียบร้อย
โอ้ยโทษอะไรล่ะ คลิปใดเฮาไอ้ถ่ายยาวๆเกินสิบนาทีนี่ตรวจสอบโดนโดน
อืมนี่ติดเบิ้งไงเดี๋ยวเราบอกอีทนี่เขาจะไปเล่นข้างหลังนี่โอ้ยเขาเห็ดขึ้นนี่เขาจะได้เออได้อยู่ดอก
ว่าเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปขึ้นพอเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวไปขึ้นพอเพื่อน
เอาเจ้าอีพ่อฟื้นมาวะ
อืมเดี๋ยวมาเพื่อนไปที่สิบก่อน
โอ้
ข่อยมาบ่ทันเลยซื้อบ่ได้บูบอกมาลงนี่แต่แล้วก็ว่าจะให้เขาไปลงทุนละ
โอ้ยจากเจ้าเหลียว
ข่อยออกไปซื้อของกลับขึ้นมาเอาเขาลงของล่ะ
โอ้ยกลับไปเฮียนไปยังขึ้นก่อนเป็นอย่างวะ
เออมานี่นี่นี่เอารถไปนี่
นี่ยังใส่รถไฟฟ้าไปก่อนเลยปูนโอ้เป็นสีข้างเขาเนี่ย
รถเป็นยังไงก็เออเดินออกไปนั่งคุณถ้ารถเป็นนี่ยังกัดจะว่าข่อย
โอ้ยเต็มเต็มแล้วบ่เหลือ
<laughs> ถ้าจะปิดถ้าจะปิดตั้งนี่เราเคยย่างออกไปนั่งพุ่นถ้ารถเกิดที่ยังขึ้นก็จะว่าข่อยเด้
โอ้ยกว้างอยู่เผื่อไว้ให้อยู่
ดี
เออเผื่อไว้ให้อยู่ดอกโอ้ยอันนี้ขาลมพญพ่นบ่
เดี๋ยวนี่ แมน
เฮ้ยตกอีหลีว่ะ
เอ้าก็ยังว่าฝนตกก็ยังว่าฝนตกเนาะก็ยัง
เดี๋ยวรถมาก่อน เดี๋ยวเอารถมาจอดก่อนฝนตกแล้ว
แม่นั่นก็นั่งทาง
มือน มือติดสปอตไลท์
แม่นั่นก็นั่งตากฝนอยู่บ่
เออ
ค่อยถ่ายคลิปเอาเอาเจ้าอยู่
เอาติ
อืม เอฟ ซี เบิ่งเอ้ยพ่อใหญ่ปากแปรเพิ่นแกล้งแอดไซเก็บสามรอบแล้วมื้อนี้หกคือเก่า เอฟ ซี เอ้ย
ต้องเก็บบ่ทั่วบ่ถึงเนาะ
โอ้ยหนาวหนาว
ได้หลายบ่อีก
บ่ข่อยข่อยปลูกต้นไม้แล้วฝนก็ตกใส่พอดีเห็นบ่เทวดารดน้ำให้เห็นบ่
เปลี่ยนกุญแจชุดดอก
เห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้เพิ่นปลูกดอกคุณนายตื่นสายเพิ่นเอามากองเจ้าก้อไว้หม้องเดียวแหมเพิ่นบ่กระจายแหมก็ต้องเด็ดตัวพ่อใหญ่ไซโอ้ย
พ่อใหญ่ไซพ่อใหญ่ไซ
โอ้
พี่บ้า
ย เออมันก็ต้องเด็ดจั่งซี้ตัวนี้
ข่อยขึ้นพ่อพอดีหัวหน้า ข่อยขึ้นพ่อพอดี ว่าข้างหน้ามันมีหูฝนตกงวนแท้ๆเลย
ฮะ ของเจ้าบ่หัวแน่นบ่ของเจ้า
ข้างหน้ามันมีหู
คุณเจียรถอยู่ใส่ปะ
แลนเขาเฮียนข่อยแน่นอน
หืม
เจียรถอ่ะ
ก็
บอลท่านนายกกลางๆกันนะ
ก็ก็อยู่หันตัว
อยู่ใส่
มันท่านนายกมองกลางกันนะ
ที่บ่เห็นว่า
เดี๋ยวก็ยิงซิลิโคนกันยิงซิลิโคนอุดใส่กัน
บ่เห็นก็ไปเบิ่งในรถ ค่อยของเป็นคนขับมาบางหันน่ะ
พี่บ่าเราเริ่มหาเริ่มหลังเลย
ว้ายถุงท่อมันเอาไปขาบเล่น
โทษนะโทษถุงทองอีก
สปายยาง
อ่า
เจ้าของบ่เก็บบ่เมียนให้มันเรียบร้อยโทษหมาอีก
โทษหมาแล้วหมาปากบ่เป็นเนาะ
เออ
หมาเว้าบ่เป็นเด้
ลองลองเบิ่งกล้าบ่กล้าโทษสาวม่อนบ่
บ่กล้าแล้ว โทษข่อยก็เถียงแล้ว ปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ เด็ดเด็ดแล้วก็จิ้มจิ้มนะคะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะ เด็ด เด็ดแล้วก็จิ้ม ไม่รู้มันจะอยู่หรือมัน จะไปนะคะ จะรอดหรือไม่รอดนะคะ เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ รอดไม่รอด เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ จิ้มไว้เท่านี้แหละ นะคะ
ห้องก็หน้า แรงรถไหล
ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อดินปุ๋ยมานะคะ ดินปุ๋ยเอามาโรยอีกทีหนึ่งนะคะ โรยหน้านะคะ
อีพ่ออีแม่กูไม่ยิงซิลิโคนยังกลางคืน โอ้ย มันมีแต่กลางเว้นไม่ยิงกลางคืนเลย อ้าวก็อัดหูมันเข้าไปแน่ฉันบอก
ส่วนฝั่งทางนี้เราก็จะรอ
เจ้าปาดหูใหญ่เลย
อีกสีหนึ่งนะคะ เราก็จะไปซื้อนะคะ ไปซื้อมาหลายๆสีนะคะ แล้วก็จะมา
ถนนแห่งลึกครับ
ปลูกนะคะ กระจายออกหลายๆสีให้มันแตกยอดออกหลายๆสีนะคะ ให้แตกออกหลายๆสีก็
ตรงนี้คือเดียวกัน
จะหลากสีสันสวยงามนะคะ ฝนก็ตกโอ้ย ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าด้วยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน ที พี Coffee นะคะ ซีบัคทอนพัทเบต้าคูแชนเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม ครีม ที พี สกินเสื้อของปู่ปาริจิตนะคะ ในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาสนับสนุน ใน ผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ได้ช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ โปรขอบคุณที่รักกันนะคะ ก็จะมีเซรั่มนะคะหนึ่งขวดเสื้อของปู่ปาริจิตหนึ่งตัวนะคะ ในราคาพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโปร เสียดายนะคะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ ก็มีอยู่สี่ชุดด้วยกันนะคะสี่โปรด้วยกันนะคะ โปรหนึ่งสองสามสี่นะคะ ทักไลน์แอดทีพีสกิน Official ได้เลยนะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะกราบสวัสดีค่ะ
โอ้ยอาทิตย์เลย